เพิ่นไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกับสิพาพี่พาน้องไปเที่ยวอีสานใต้อีกครั้งหนึ่งครับ มื้อนี้เป็นวันหวยออกครับพี่น้องครับมื้อโชคมื้อหมานของเฮาแล้วครับมื้อนี้ สิพาพี่พาน้องไปพบกับปู่ประทายครับ ซึ่ง เทปวิดีโอนี้ส พาโชคก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ออนซอนถิ่นอีสานครับไอ้พ่องๆครับ ทีมงานอีสานใต้ครับก็ต้องขอขอบคุณ ทีมงานอีสานใต้ ออนซ่อนที่อีสานไหนพ่องๆมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณครับ เอาพี่น้องก็มาฟังเบิงว่าปู่ประทายเพิ่น ได้ตัวใดเด็ดๆครับสำหรับ มื้อนี้ครับมื้อ โค้งสุดท้ายหรือมื้อวันหวยออกครับ มื้อร่ำมื้อรวยครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี นะครับนะครับมื้อนี้นะครับเป็นมื้อ โชคมื้อหมานเด้อนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวแอดจะ โทรนะครับไปถามกับปู่ประทายนะครับ ปู่บอกว่าเดี๋ยวมื้อวันที่สิบหกโทรมาถาม อีกครั้งหนึ่งเด้อเราบอกกันนะครับเนาะ ในงวด นี้นะครับเนาะปู่เราก็ให้ไว้ก่อนนะครับสองเจ็ดสองนะครับสองเจ็ดสองเด้อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้แอดจะโทรไปหาปู่นะครับว่าปู่จะมี แนวทางนะครับตัวเลขที่เพิ่มเติมให้บ่นะครับผม จะโทรติดมาเนาะนะครับ โทรหาปู่กันเด้อนะครับ อันนี้คือเป็นมือแรกนะครับเด้อที่แอดได้ไปหาปู่นะครับปู่เราให้ไว้นะครับสองเจ็ดสองนะครับ สองเจ็ดสอง ติดปนอ ติดดู ฉันเข้าอยู่บ่
ฮัลโหล
กราบนมัสการครับปู่
เอาว่าจังได
เป็นจังไดเนาะมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วปู่มี
เก่าละตัวเก่าละ
มีตัวเพิ่มเติมบ่ครับ
ตัวเก่าละ เออตัวเก่าตัวเก่า
ตัวเก่าแล้วบ่ครับปู่
แม่นตัวเก่าอย่าลืมตัวเก่าแล้วก็
สอง
เออสองสามเจ็ดกับสองสามเก้านี่ล่ะเออ
อืม
เออ
อันตัวตัวเก่าตัวตัวเก่าก็คือสองเจ็ดสอง
นี่ล่ะตัวเก่านี่ล่ะ แม่ แม่นแม่นแม่น
อันเมื่อกี้ปู่ว่าตัวใดก็หันสองสามเจ็ดกับหนึ่งก็
แค่นั้นล่ะ สองสามเก้า
สองสามเจ็ดกับสองสามเก้า อ๋อ
ข้างล่างถ้ามันวันนี้ก็สี่เก้าเด้อถ้ามันวันนี้ก็เออ ถ้ามันบ่มาตัวนั้นมันสิมีสี่แปดเก้าหรือว่าแปดสี่เก้าแค่นั้นล่ะเด้อ
อืม
มีแค่นี้แต่ว่าแน่ๆก็คือจังสองสามเจ็ดนั่น ถ้ามันบ่ออกสองสามเก้าถ้ามันบ่ออกสองเจ็ดมันก็จะออกสองสามเก้าหรือสองสามเจ็ดนี่ล่ะ
อืมอยู่ใน
มีออกได้แค่นี้เด้อ
ในงวดนี้มีออกได้แค่นี้บ่ครับปู่
มีมีมีแต่ว่ามีศูนย์
สองตัวสองสองตัวมีให้บ่ครับสองตัวมีให้บ่
ถ้ามีศูนย์ก็ ไปก็
สองตัวมีให้บ่ครับ
สองตัวมีให้ ฟังให้ดีถ้าสองตัวก็สิบสามเอ่อสิบแปดตัวเดียวเด้อ
สิบแปดตัวเดียวหนึ่งแปดตัวเดียวแล้วเนาะ
อ่าสิบแปดตัวเดียวอ่า
อ๋อหนึ่งแปดตัวเดียว
หาโชคดีก็แล้วกันสิมีธุระเด้อ
ครับกราบนมัสการครับปู่
อ่ามีความเจริญก็แล้วกัน
ครับ
ว่าไง
นะครับผมสำหรับของ ปูป่าท้ายนะครับเนาะปูแล้วก็ว่านั่งเนียนตัวเก่าอยู่นะครับนี่ครับ ตัวเก่านะครับสองเจ็ดสองนะครับสองเจ็ดสอง แล้วก็ถ้าจะมีเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นสองสามเจ็ด สองสามเก้า แปดสี่เก้านะครับ นี่ครับตัวเพิ่มเติมเข้ามานะครับเลขจะออกถ้าถ้าตัวนี้บ่ออกกสิมาตัวนี้แล้วว่านะครับเนาะสองสามเจ็ดสองสามเก้านะครับตัวนี้ก็เป็นตัวรองไว้นะครับเนาะแปดสี่เก้าสำหรับนะครับสองตัวนะครับ ปูเราให้มาตัวเดียวนะครับหนึ่งแปดนะครับ หนึ่งแปดเด้อนะครับผมหนึ่งแปดนะครับอ๋อนะครับผมสำหรับของนะครับปูป่าท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับในงวดวันที่สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม นะครับปูเพิ่นก็ให้แนวทางมานะครับเด้อนะครับ นะครับเน้นนะครับล่างหนึ่งแปดนะครับ หนึ่งแปด หาซื้อได้บ่น้อครับนะหาซื้อได้บ่ครับผมสำหรับ นะครับแนวทางของปูประท้ายนะครับผมอ่ะเรายังเน้นตัวนี้อยู่นะครับเนาะสองเจ็ดสองนะครับถ้าตัวนี้บ่มาก็อาจจะเป็นตัวนี้มานะครับสองสามเจ็ดกับสองสามเก้านะครับ นะครับให้ไปตัดเล่นเอานะครับเด้อระวังนะครับตัวนี้ให้ไปตัดเอานะครับสองสามสามเจ็ดนะครับสามเก้าสี่เก้านะครับ นะครับผม ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับของปู่ประทายนะครับในโค้งสุดท้ายงวดสุดท้ายแล้วนะครับผมโค้งสุดท้าย ในงวดวันที่สิบหกนะครับ สิงหาหกสี่นี่นะครับผมปู่เราให้มานะครับ หนึ่งแปดนะนะครับพี่น้องหนึ่งแปดนะครับผมลองไปหาหยิบจับ กับสลากกินแบ่งไว้เบื้องนะครับผมในงวดวันที่สิบหกสิงหานี้นะครับผมขอให้ท่านโชคดีนะครับ ครับขอให้ท่านถูกหวยในวันที่สิบหกสิงหาหกสี่นี้ทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของปู่ประทายครับ ตัวเลขที่ปู่เพิ่นเน้นให้มาเลขสามตัวก็มีอยู่สามชุดครับเลขสามตัว มีสองเจ็ดสอง สองสามเจ็ด สองสามเก้า แปดสี่เก้า ส่วนเลขสองตัว มีหนึ่งแปดครับ สำหรับเบอร์โทรของปู่ก็ ศูนย์แปดห้า เจ็ด ห้าหก ห้าแปดห้าหกครับ ถ้าพี่น้องอยากติดต่อปู่โดยตรงก็ได้ครับ โทรได้ตลอดเวลาเด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยให้พี่น้องเอาไปวิเคราะห์ได้ครับเด้อทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับผิดถูกก็อย่าว่ากันการลงทุนมีความเสี่ยงครับท่านผู้ชมครับ ให้วิเคราะห์ให้ดีๆให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ สำหรับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ